นางเอกสุดฮอต ดับฝันแฟนๆ ยังไม่มีแพลนวิวาห์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หวานคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนางเอกไซส์มินิออมสุชามานะยิ่ง และแฟนหนุ่มอย่างไฮโซแอมพิธาน เพราะคบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว และมักจะมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด จนแฟนๆ ต่างลุ้นเลยว่าจะมีข่าวดีอย่างการขอแต่งงานเมื่อไหร่ซึ่งเรื่องนี้สาวออมก็ได้ออกมาดับฝันแฟนๆ แล้ว เพราะบอกเลยว่าปีนี้กำลังจะเริ่มทำธุรกิจ ในขณะที่พี่แอมขึ้นธุรกิจใหม่ด้วย เลยต้องให้เวลากับมัน ประคบประหงมและรอสักหน่อย พร้อมกับบอกเลยว่ารอให้อะไรอะไรลงตัวกว่านี้แล้วค่อยว่ากันดีกว่า เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้ทั้งคู่ลุยเรื่องงาน และเปิดตัวธุรกิจใหม่ก่อน แล้วค่อยมาลุ้นกันเนอะ เพราะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ก็คงจะมีโมเมนต์นั้นออกมาให้ได้ติดตามกันเอง ยังไงก็ขออวยพรให้ธุรกิจใหม่ของทั้งคู่ ปังๆ สมกับความตั้งใจ เชื่อว่ามีพลังใจและคนรอบข้างที่คอย support หรือสนับสนุนแบบนี้จะต้องไปได้ไกลแน่นอน